สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันในคลิปไกด์ตบบอสนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับไกด์ตบบอสในคลิปนี้นะครับเราก็จะไปอยู่กันใน ด่าน Alexander Spiritus นะครับ ซึ่ง ไกด์ตบบอสในคลิปนี้เนี่ยผม ขอบอกเลยนะครับว่าเป็นคลิปไกด์ตบบอสที่ผมใช้เวลารวบรวมข้อมูลนานที่สุดเลยนะครับ เนื่องจากว่าตัวบอสเนี่ยมันมี mechanic ออร่าที่เราต้องแก้นะครับบังคับเลยว่ายังไงเราก็ต้องแก้ ถ้าเกิดเราไม่แก้นะครับเราจะไม่สามารถฆ่าบอสได้นั่นเองนะครับทีนี้ผมก็ไปดูข้อมูลของเว็บ Compendium นะครับก็ใน Compendium เนี่ยมันก็จะมีการเลือกใช้ Core Ability ในการยกเลิกออร่านะครับแต่ว่าของ Compendium เนี่ยมัน มันให้ Core Ability มาแค่สี่ตัวนะครับซึ่งมันมีมากกว่านั้นเนี่ยฮะก็เลยทำให้ผมเนี่ยไปไล่ทุกตัวเลยนะครับว่า ตัวไหนที่ผมพอจะจำได้ก็จะเขียนเลยนะครับว่ามันสามารถแก้ออร่าแดงได้นะครับถ้าเกิดตัวไหนที่จำไม่ได้เนี่ยก็จะเอาไปลองกดใช้ใน gameplay จริงๆนะครับแล้วดูว่า มันเข้าเงื่อนไขของออร่าแดงหรือเปล่านะครับ ก็เลยทำให้ใช้เวลาเยอะเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ มาครับก็รายละเอียดเบื้องต้น ที่เว่นเวอร์กันมานานเมื่อกี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูรายละเอียดเหมือนเดิมนะครับก็เริ่มกันที่รายละเอียดบอสนะครับแล้วก็ต่อด้วยเกรด เอฟ อาร์ ของบอสซึ่งปกติแล้วผมจะเอา mechanic เลือดของบอสก่อนแล้วค่อยเป็นเกรด เอฟ อาร์ นะครับแต่ด้วยความที่ว่า mechanic เลือดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับออร่าแดงนะครับผมก็เลยเอา mechanic เลือดเนี่ยไปอยู่อันสุดท้ายแทนนะครับไปเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ เราก็มาดูรายละเอียดของตัวบอสกันก่อนนะครับสำหรับรายละเอียดของตัวบอสเนี่ยก็อย่างแรกเลยนะครับบอสจะมาด้วยกันทั้งหมดสองตัวนะครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับ บอสเนี่ยจะมีเลือดตัวละสามร้อยยี่สิบห้าล้านนะครับแล้วก็อย่างที่สามนะครับ ตัวบอสเนี่ยไม่มีการล็อก turn นะครับแต่เมื่อเราเบรกบอสแล้วเนี่ยเบิร์ดอ่า บอส turn ของบอสเนี่ยจะไม่ถอยไปข้างหลังนะครับเหมือนกับด่าน Six Warrior เป๊ะเลยนะครับ สามารถเบรกได้แต่ turn ไม่ถอยนะครับแล้วก็อย่างที่สี่นะครับเราสามารถดัน turn ได้นะครับกับ skill ที่มีคำว่า delay นะครับ แล้วก็อย่างที่ห้านะครับสามารถงัดลอยได้และอย่างสุดท้ายนะครับสามารถลบ turn ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดบอสเบื้องต้นก่อนนะครับ อันดับต่อมาเรามาดูเกรด เอฟ อาร์ ของบอสนะครับ ก็สำหรับเกรด เอฟ อาร์ ของบอสเนี่ยด่านนี้นะครับ เกรดบอสขึ้น ขึ้นเนี่ยค่อนข้างช้านะครับ เราเนี่ยจะ มีโอกาสเต็มก่อนบอสนะครับ ซึ่งด่านนี้เนี่ยผมก็แนะนำให้เราเนี่ยเปิด เอฟ อาร์ ก่อนที่เกรดบอสจะเต็มนะครับ จะดีที่สุดนะครับ สำหรับในตัวหนังสือที่ผมพิมพ์ไว้นะครับ ก็คืออันแรกนะครับ ถ้าฝั่งเราเนี่ยได้ turn นะครับ เกรด เอฟ อาร์ จะขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือการได้ turn ปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งบอสได้ turn บอสจะขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดเราอัพ เอฟ อาร์ level ห้าสิบ มันก็จะขึ้นมากกว่านี้นะครับ ประมาณนั้น ส่วนเกรด เอฟ อาร์ ของบอส ห้าสิบ กับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะทำการลดค่า Attack และลดค่าพลังป้องกันของเราเนี่ยสูงสุดคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตัวเกรด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะลดค่า Attack เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะลดค่าพลังป้องกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเกรด เอฟ อาร์ ของบอสเนี่ยเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอสก็จะมีการโจมตี สอง แบบนะครับ แบบแรกนะครับ skill ที่บอสโจมตีเนี่ย จะเป็นเวอร์ชันหนึ่งบวกนะครับ เมื่อเรามีเงื่อนไขตรงนี้ครับ ถ้าฝั่งเรานะครับมี buff รวมกันแล้วเนี่ยได้ สิบสอง ช่องนะครับ อ่า สิบสอง ช่องขึ้นไป การโจมตีของเกรด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็น อ่า หนึ่งบวก แต่ถ้าเกิด buff รวมของเราเนี่ยน้อยกว่า สิบสอง ช่องนะครับ ตัวบอสจะใช้ skill สองบวกนั่นเองนะครับ ซึ่งไอตัวสองบวกเนี่ยจากที่ผมดูคลิปในอาจารย์ยูเนี่ยก็ไม่มีใครโดนท่าสองบวกเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีใครให้บอสอ่าเปิด เอฟ อาร์ ด้วย จริงๆผมต้องบอกว่าไม่มีใครให้ให้บอสเปิด เอฟ อาร์ เลยด้วยซ้ำนะครับ ที่ผมดูคลิปมาเป็นสิบกว่าคลิปนะครับ นั่นตอนแรกผมกะว่ามันต้องมีสักคนหนึ่งที่ให้บอสเปิด เอฟ อาร์ แล้วทำการยกเลิก เอฟ อาร์ บอสอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าพอดูจริงๆแล้วไม่มีใครให้เปิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่า ตอนที่บอสมันโจมตีเกรด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมันจะแรงขนาดไหนนะครับ แต่ผมเดาว่าถ้าเกิดมันมีท่าหนึ่งบวกกับสองบวกเนี่ยยังไงหนึ่งบวกก็เบากว่าแน่นอนฮะไอ้ท่าสองบวกอาจจะแรงกว่านิดนิดหน่อยๆประมาณนั้นนะครับ ส่วน เอฟ อาร์ โหมดของบอสนะครับจะทำการลด เอช พี Damage ที่ได้รับจากฝั่งเรานะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราไม่ยกเลิก เอฟ อาร์ โหมดของบอสเนี่ยเราก็ตีเลือดบอสไม่เข้านะครับแต่ผมมีทฤษฎีว่า อาจจะใช้ความสามารถ buff burst ของเซสเซอร์กับควีน่าในการตีเลือดได้นะครับเพราะว่ามันทำให้ตีติด cap อยู่แล้วอันนี้เป็นแค่ทฤษฎีเฉยๆนะครับ ยังไม่ชัวร์ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับแต่ก็คิดไว้ว่าอาจจะได้นะครับ ถ้าใครอยากทดลองก็ลองทดลองได้นะครับสำหรับ buff burst ของเซสเซอร์กับควีน่านะครับ ส่วนวิธีการยกเลิก เอฟ อาร์ ของบอสนะครับ ก็ให้เรานะครับเปิด skill เอฟ อาร์ ที่เป็นการโจมตีเวทนะครับ พร้อมกับทำการแจก buff ให้เพื่อน ก็จะทำการยกเลิกเกจ เอฟ อาร์ ของบอสแล้วนะครับ ก็ดูไม่ยากนะครับ แต่ว่าตัวที่เปิด เอฟ อาร์ เวทแล้วทำการแจก buff ให้เพื่อนเนี่ยมีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องให้บอสเปิด เอฟ อาร์ จะดีที่สุดนะครับ สำหรับเกจ เอฟ อาร์ ของบอสก็ประมาณนี้นะครับ อันดับต่อมานะครับก็เป็น mechanic เลือดของบอสนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าบอสตัวนี้นะครับไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะครับ มีแค่ความจุกจิกคือออร่าแดงเท่านั้นนะครับ สำหรับ mechanic เลือดนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ขีดนะครับ ก็คือ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเลือดบอสลดถึงตามเลือดที่กำหนดนะครับ บอสจะทำการเสกออร่าสีแดงขึ้นมานะครับ โดยที่ออร่าสีแดงนะครับจะมีความสามารถ สอง อย่างดังนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ เวลาบอสได้ turn นะครับ บอสจะโจมตีด้วยท่า หนึ่ง บวกนะครับ สำหรับการโจมตีของท่า หนึ่ง บวกเนี่ยจะการันตีเลยนะครับว่าโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็นการตี buff หมู่ แล้วก็ตีเลือดหมู่นะครับ อย่างที่สองนะครับ เมื่อบอสเนี่ย ได้รับ damage จากฝั่งเรานะครับ หลังจากที่จบ action ของฝั่งเราแล้ว บอสจะทำการเด้งเลือดคืนตัวเองทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นทำให้เราเนี่ยไม่สามารถฆ่าบอสได้นะครับ ถ้าเราไม่แก้ออร่าสีแดงของบอสนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการยกเลิกออร่าสีแดงของบอสเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายเลยนะครับ มีแค่อย่างเดียวนะครับ ก็คือหลังจากที่เรากด skill โจมตีเสร็จแล้วนะครับ ตัวละครตัวที่ กด skill เนี่ยทำการแจก buff ให้เพื่อนอย่างน้อยนะครับ สาม ช่อง ก็จะทำการยกเลิกออร่าสีแดงนะครับ คำว่า สาม ช่องเนี่ย ถ้าเกิดเราเอาตัวละครลงไป สอง ตัวนะครับ แต่ว่าคนที่กด skill เนี่ยทำการแจก buff ให้เพื่อนคนละ สอง ช่อง ถ้าเกิดลงไป สอง ตัว สองบวกสอง ก็เป็น สี่ ก็ถือว่าเข้าเงื่อนไขนะครับ ก็สามารถใช้คู่หูดูโอสองตัวในด่านนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราจะเล่นด่านนี้แน่นอนครับว่าไม่สามารถโซโล่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าไม่มีทางแก้ออร่าสีแดงได้ในการเล่นเพียงคนเดียวเท่านั้นครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะ เล่นแบบ คู่หูดูโอแล้วผ่านง่ายๆก็ต้องมีตัวละครสองตัวขึ้นไปนะครับ ถึงจะแก้ออร่าสีแดงได้นั่นเองนะครับ อันดับต่อมานะครับ เรามาดูทีมแนะนำกันนะครับ ซึ่งด่านนี้เนี่ยผมแนะนำให้เล่นแบบเป็นทีมเคาน์เตอร์จะเล่นง่ายกว่านะครับ สำหรับคนที่อยากเล่นทีมเร็วก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้อง control เรื่อง การยกเลิกออร่าสีแดงของบอสดีๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงทีมเคาน์เตอร์กันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ก่อนที่เราจะดูตัวเคาน์เตอร์หลักนะครับ เรามาดูตัวแก้ออร่าสีแดงก่อนนะครับ สำหรับตัวแก้ออร่าสีแดงนะครับ แน่นอนว่า ถ้าเกิดเรา อยากได้ quest เมื่อจบด่านแล้วนะครับ แล้วได้ตั๋วม่วงจาก quest การใช้น้องขลุ่ยในการผ่านด่านนะครับสำหรับตัวน้องขลุ่ยนะครับ สิ่งที่จำเป็นต้องมีเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือ skill สองนะครับ เพราะว่าตัว skill สองเนี่ย ทำการโจมตีและจะทำการแจก buff ให้เพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย skill สองของน้องขลุ่ยสามารถยกเลิกออร่าสีแดงได้นะครับ อันที่สองนะครับก็จะเป็น skill อี เอ็กซ์ นะครับที่เมื่อเรากดแล้วน้องขลุ่ยก็จะทำการแจก buff โน้ตอันนี้นะครับให้กับทุกคนอย่างละหนึ่งอันนะครับ ก็สามารถแก้ออร่าสีแดงได้เช่นกัน ส่วน skill หนึ่งเนี่ยผมก็คิดว่าควรจะมีนะครับ เพราะว่าเราสามารถใช้น้องขลุ่ยเป็นทั้งตัวปั๊มเกจแล้วก็เป็นตัว แก้ออร่าสีแดงได้ในตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็ควรจะแลกอาวุธ สิบห้า ซี พี และอัพ passive ให้เต็มนะครับ ขั้นต่ำของตัวน้องขลุ่ยเนี่ยก็คือขอแค่มี อาวุธ สิบห้า ซี พี สามสิบห้า ซี พี นะครับ แล้วก็อาวุธ อี เอ็กซ์ นะครับ ส่วนอาวุธ แอล ดี เนี่ยถ้ามีก็ดีนะครับ เพราะว่าตัว buff อ่า special buff ของ แอล ดี เนี่ยมันเพิ่มความสามารถให้กับปาร์ตี้ค่อนข้างสูงเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่กดได้อาวุธอ่า เอฟ อาร์ นะครับ แต่ว่าไม่มีอาวุธ burst ก็ไม่เป็นไรนะครับ การที่เราเล่นด่านนี้เนี่ยก็คือเอาน้องขลุ่ยมาทำการ ยกเลิกออร่าสีแดงเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่อยากได้ตั๋วม่วงก็ต้องใช้น้องขลุ่ยลงเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีอาวุธตามที่ผมบอก ถึงแม้ว่าจะไม่มี เอฟ อาร์ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่มี สิบห้า สามสิบห้า อี เอ็กซ์ ถ้ามี แอล ดี แถมด้วยก็ดีนะครับ ประมาณนั้น ทีนี้เรามาดูถึงตัวหลักนะครับ ตัวหลักเนี่ยก็มีตัวละครเคาน์เตอร์นะครับ ทั้งหมด เจ็ดตัวนะครับ โดยที่อันดับแรกเลยนะครับ ผมให้ที่รูบิคันเต้นะครับ ดูจากด้านด้านขวามือได้เลยนะครับ ผม ผมพิมพ์รายชื่อไว้ให้แล้วนะครับ ตัวที่หนึ่งที่แนะนำนะครับก็คือรูบิคันเต้ ตัวที่สองก็จะเป็นเคลเกอร์นะครับ ส่วนตัวที่สามก็จะเป็นเบียทริกนะครับ ตัวที่สี่ก็จะเป็นควีน่า สำหรับควีน่าเนี่ยเรามาเล่นสายเคาน์เตอร์ได้นะครับ ด้วยการกด skill แอล ดี แล้วทำการแปะ debuff กับดักนะครับ ซึ่งกับดักของควีน่าเนี่ยก็ทำงาน ตีเลือดทั้งหมดน่าจะหกฮิตนะครับ ก็แรงอยู่ ส่วนตัวที่ห้านะครับก็จะเป็นอารอนนะครับ อารอนนี่คือด่านนี้ยิ้มเลยนะครับ เพราะว่าอารอนเนี่ย พอเรากด skill แอล ดี ก็สามารถแก้ออร่าสีแดงได้ ผมไม่ไม่มั่นใจว่า skill เอฟ อาร์ ของอารอนเนี่ยมันแจก buff ให้เพื่อนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมไม่มี เอฟ อาร์ ของอารอนนะครับ แล้วก็ตอนที่ผมทำข้อมูลเนี่ยผมก็ดันลืมดู skill เอฟ อาร์ ของอารอนด้วยนะครับว่า skill เอฟ อาร์ ของอารอนเนี่ยมันมีการแจก buff ให้เพื่อนไหมนะครับ ส่วนตัวที่หกนะครับก็จะเป็นคอนะครับสำหรับคอเนี่ยเราสามารถเล่นได้ทั้งสายตีเสริมแล้วก็สายเคาน์เตอร์นะครับถึงแม้ว่าจะการการตีเสริมของเขากับเคาน์เตอร์เขาเนี่ยจะตีเลือดแค่สองครั้งแต่ว่าตีถี่แน่ๆนะครับคอนี่ก็สามารถใช้ได้นะครับ หกตัวที่กล่าวมาเนี่ยเป็นตัวที่น่าใช้เพราะว่ามี skill เอฟ อาร์ Echo นั่นเองนะครับส่วนตัวที่เจ็ดตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นมินวูนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็แถมมาให้นะครับเนื่องจากว่า ผมคิดว่ากับดักของมินวูเนี่ยมันทำ damage combo กับ buff burst แล้วมันหลายฮิตนะครับ ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้ซึ่งแน่นอนว่าขั้นต่ำของกับดักเขาเนี่ยก็อยู่ที่ราวๆ สี่ถึงห้า ครั้งนั่นเองนะครับก็ก็เลยให้ก็เลยให้มินวูเนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดของตัวเคาน์เตอร์หลักนั่นเองนะครับ ส่วนที่เหลืออันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเล่นต่อได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น ผมจัดทีมนะครับผมก็อาจจะเอาลูบิคันเต้มาเป็นตัวแรกก่อนนะครับแล้วก็เอาน้องขุยมาเป็นตัวแก้ ออร่าแดงแล้วก็ทำการปั๊มเกต ส่วนตัวที่สามเนี่ยผมก็จะเอาคอมาเสริมให้กับตัวลูบิคันเต้นะครับ ถ้า ถ้าเกิดเรามีสามตัวนี้แบบที่ผมแนะนำแบบนี้เนี่ยก็ดีนะครับก็ใช้สามตัวนี้ได้เลยนะครับ ที่เหลือ ก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับก็ที่เหลือก็สามารถ เลือกการจัดทีมได้ตามอัธยาศัยได้เลยนะครับตามที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยมี มีตัวละครมีของฟูลของ ไอ ดี นั้นๆนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางในการจัดทีมเฉยๆนะครับอันดับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูที่ Core Ability ที่สามารถยกเลิกออร่าแดงได้นะครับสำหรับคนที่ไม่กดหาน้องขุยแล้วก็ไม่คิดจะทำน้องขุยมาลงนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Core Ability ที่สามารถยกเลิกออร่าสีแดงของบอสได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพิมพ์รายชื่อไว้ที่ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ผมจะไล่ตั้งแต่ภาคหนึ่งมาจนถึงภาคปัจจุบันนะครับ สำหรับ Core Ability ที่น่าใช้ในด่านนี้นะครับก็คือ Core Ability ที่สามารถใช้แก้ออร่าสีแดงได้ทั้งคอเงินและคอทองนะครับก็จะมี ไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับส่วนตัวอื่นๆเนี่ยก็สามารถแก้ได้ด้วยการกดคอเงินหรือว่าคอทองอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่ง Core Ability ทั้งหมดเนี่ยมีสิบห้าตัวนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็น Warrior of Light นะครับ สำหรับพี่แสงเนี่ยใช้ได้ทั้งคอเงินและคอทองนะครับตัวที่สองก็คือน้องลิเดียนะครับ น้องลิเดียเป็นคอทองนะครับตัวที่สามเป็นน้องเลนน่าคอเงินแล้วก็ตัวที่สี่นะครับเป็นแมวเหมียวแคสซิสนะครับได้ทั้งคอเงินและคอทอง ตัวที่ห้าเจเบียทริกคอเงินและคอทองตัวที่หกนะครับน้องกาเน็ตคอเงินและคอทอง ตัวที่เจ็ดน้องเอโกะคอเงินตัวที่แปดนะครับเจลูลูคอเงินตัวที่เก้านะครับน้องพะโลนะครับหรือว่าเพเนโลนะครับ อ่าคอทองนะครับและตัวที่สิบน้องโฮปคอทอง ตัวที่ สิบเอ็ด นะครับลุงซัสนะครับหัวฟูคอเงินและคอทอง ตัวที่ สิบสอง นะครับกาดิโอคอเงินและคอทอง ตัวที่ สิบสาม นะครับแลมซ่าคอทองเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวที่ สิบสี่ นะครับน้องนายคอเงิน และตัวที่ สิบห้า นะครับน้องครุยคอเงินและคอทองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อทั้ง สิบห้า ตัวที่สามารถแก้ออร่าสีแดงของบอสได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดในไกด์ตบบอสรอบนี้นะครับ ผมก็หวังว่าไกด์ตบบอสในคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในการผ่านด่านแก้ออร่าสีแดงแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับแล้วก็การให้กำลังใจเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทางแบบง่ายๆนะครับด้วยการสมัครสมาชิกช่อง AmmyKitty เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปไกด์ตบบอสอ่า Alexander Spiritus ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ